やるしかないわね。だって進めないもの。ちょっと眩しいかも。
คุณไม่คิดว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ส่องแสงระยิบระยับนั่นวิเศษมากเลยเหรอ
キラキラときらめく星空って素敵だと思わない？それじゃあ
ฉันจะแสดงให้เธอเห็นทันที
今から見せてあげるわね。星
ทวิงเกิลแซฟไฟร์
トゥインクルサファイア。ちょっと眩しいかも。
แสงดาวเหมือนลูกศรผ่านอวกาศเพื่อไปยังโลก
星の光はまっすぐここまで届くのよ。
แล้วมันจะแทงทะลุตัวของเธอ
そしてまっすぐに貫き通すの。
สตาร์เลเซอร์
せーの、スターレーザー。せーの、よいしょ。 <laughs> 気配ありね。気配ありね。なるほど。ちょっと眩しいかも。
เมื่อพลังแห่งธรรมชาติเติบโต
自然の力が強まると、
พลังของแฟรี่ก็เช่นกัน
妖精の力も強まるの。力が一番強まる瞬間を
และ นี่คือช่วงเวลาที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเรา
感じて。ハイパーノヴァ。
ไฮเปอร์โนวา